สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกนภัทร นาคสิริเลขที่ 5 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเทพยาถิ่นงามเลขที่ 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริชานุอาจเลขที่ 22 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนิชาอยู่จากหลังเลขที่ 24 ค่ะ และดิฉันนางสาวรัญชิดาเหมะเลขที่ 26 ค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนจะมานำเสนอวิธีการซักผ้าและอุปกรณ์ในการซักผ้าค่ะ การซักผ้าคือการทำให้สิ่งสกปรกหรือฝุ่นละอองหลุดออกจากเนื้อผ้า ในสมัยโบราณต้องขจัดคราบโดยการฟาดผ้าบนหินหรือใช้ไม้ฟาด ปัจจุบันมีสารช่วยทำความสะอาดเสื้อผ้า และยังมีเครื่องซักผ้าที่ช่วยผ่อนแรงของเราค่ะ การซักผ้ามีทั้งหมด 2 วิธีด้วยกันค่ะ ดังนี้คือวิธีการที่ 1 วิธีการซักผ้าด้วยมือค่ะ เป็นการซักผ้าแบบดั้งเดิมที่ต้องออกแรงขยี้หรือแปรงผ้าที่ซัก มีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. ควรซักผ้าขาวก่อน โดยนำเสื้อไปซักในน้ำสะอาด 2. ใส่ผงซักฟอกลงไปในน้ำในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ 3. นำผ้าไปแช่ในน้ำที่ผสมผงซักฟอก 5-20 นาที 4. ขยี้หรือใช้แปรงซักผ้าแปรงส่วนที่สกปรกออกไปค่ะ 5. เมื่อซักผ้าขาวแล้ว ให้นำผงซักฟอกเดิมในการซักผ้าสี และ 6 ขั้นตอนสุดท้ายซักผ้าขาวในน้ำสะอาด เพื่อล้างผงซักฟอกก่อนและจึงซักผ้าสีต่อไปค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการซักผ้าด้วยเครื่องค่ะ 1. ตวงสารทำความสะอาดใส่ลงในช่องสำหรับใส่สารแต่ละชนิดในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ 2. ตรวจสอบหารอยชำรุดเพื่อซ่อมแซม หรือตรวจหาคราบสกปรกเพื่อขจัดออกก่อนค่ะ 3. ใส่เสื้อผ้าลงในถุงซักเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าพันกัน ไม่ควรใส่เสื้อผ้าจนแน่นถังนะคะ 4. ตั้งปุ่มใช้ปริมาณน้ำและการทำงานของเครื่องให้เหมาะกับปริมาณและชนิดของเนื้อผ้าค่ะ 5. นำเศษขยะออกจากถุงรองในเครื่องซักผ้าและทำความสะอาดเครื่องซักผ้าทุกครั้งหลังจากการใช้งานค่ะ
อุปกรณ์ในการซักผ้า สารเคมีที่ใช้ในการซักผ้า detergent 1. สารซักฟอกทำหน้าที่ชำระล้างสิ่งสกปรก 2. น้ำยาปรับผ้านุ่มช่วยเคลือบผ้าลดความกระด้างของผ้า 3. น้ำยาขจัดคราบสกปรกสารที่ช่วยทำให้คราบสกปรกหลุดออกค่ะ 4. สารฟอกขาวช่วยทำให้ผ้าขาวขึ้นค่ะ 5. แป้งมันสำปะหลังใช้สำหรับลงผ้าให้มีความคงรูป สามารถใช้ได้กับทั้งผ้าสีและผ้าขาวค่ะ
6 กะละมังซักผ้า washing 7 ตะกร้าใส่ผ้าบาสเก็ต 8 แปรงซักผ้า closet brush 9 กระดานแปรงผ้า washing board แล้วก็ 10 เครื่องซักผ้า washing machine ครับ
ค่ะ ข้อสรุปประโยชน์ของการซักผ้ามีดังนี้ค่ะ 1. ทำให้เสื้อผ้าสะอาด 2. ช่วยรักษาสุขอนามัย 3. ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้า 4. เสริมสร้างบุคลิกภาพ และ 5. ฝึกความรับผิดชอบและระเบียบ วินัยค่ะ
พวกเราทั้ง 5 คนขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ